ขนลุกเลยครับ คือออกจากวัดเด้ คุณหมอ จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์โทรมาว่า คุณแม่สุภาพกลับบ้านได้วันนี้ ผมภาวนาในใจว่า สาธุ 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 ขอให้แม่ผมหายป่วย ขอให้แม่ผมหายป่วย
อัน พ.ศ. 72 เอาผัว
สาธุ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง พบพ้อกับผู้ใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องกดติดตามนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งทางด้านบอสโจเนาะ ได้พาทีมงานบางส่วนของหนังคายอ้อนี่แหละพี่น้อง ทั้งผู้กำกับ ทั้งผู้เขียนบท ทั้งนักแสดงเป็นบางส่วนนะครับ ขอพรไปให้หลวงปู่ศิลาเจิมบทหนังนะฮะ เพื่อจะให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ หลวงปู่ลาวว่า 800 ล้านพุ้นเด้พี่น้อง บ่ 700 เด้ 800 เอา 800 ไปเลยว่าซั่นหลวงปู่ว่า บอสโจว่าถ้าได้ 800 ล้าน สิเอาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมางาน 3 มื้อ 3 คืนว่าซั่นพี่น้อง แต่สะออนเนาะ มีแต่แนวโชคดีครับมื้อนี้ ทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะ โทรมาบอกบอสโจว่า คุณแม่สุภาพออกโรงพยาบาลได้แล้วว่าซั่น วันนี้ให้มารับว่าซั่น บ่มีโรคมีภัยหยัง มีแต่ปวดหลังเล็กน้อย สำหรับโรคแนวอื่นบ่มีนะฮะ ความดัน ความเดิน เบาหวาน หรือว่าปอดติดเชื้อหยังบ่มีแล้ว เดี๋ยวนี้ปลอดภัย อ้อยซ้อย ให้มารับเอาคุณแม่ได้มื้อนี้ว่าซั่น บอสโจดีใจว่าซั่นพี่น้อง เทิงอีหล่ามื้อนี้ก็ร้องเพลง โอ้ย ราบรื่นครับ เสียงเพิ่นมาแล้วบัดนี้ สดชื่นนะฮะ เบิ่งหน้าตาน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนี่สดชื่นเลยมื้อนี้ รู้สึกว่าน้องสิบ่เมื่อย มื้อแลงคือสิได้กันอยู่ครับเนาะ น้องสิได้ร้องเพลงให้แฟนคลับพ่อแม่ได้ฟังกันนะครับ บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางบอสโจนะครับ ลาวดีใจหลาย ลาวขนลุกว่าซั่น ลาวเข้าไปขอพรกับหลวงปู่ศิลาแล้ว โอ้ย เป็นบุญบารมีของปู่คักๆ ว่าซั่น บอสโจว่าลาวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าลาวสิเว้าจั่งใดเนาะ ในคลิปนี้พี่น้อง เชิญครับ
มีแต่ข่าวดี แทบไม่เชื่อครับ ขนลุกเลยครับ คือออกจากวัดเด้ คุณหมอ จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์โทรมาว่า คุณแม่สุภาพกลับบ้านได้วันนี้
หมอโทรมาว่าญาติคุณสุภาพใช่ไหมครับ ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าแม่นค่ะ ครับ รถกำลังสิฮอดโรงพยาบาลพอดี ก็เลยว่าวันนี้คุณสุภาพนะได้ออกจากโรงพยาบาลนะ เฮียก็ตกใจ นัดมาเบิ่งสามวันมาอีกเทื่อนึง ขนาดจะเกี่ยวกับกระดูกกันละ อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้ว ว่าซั่นว่า มันแม่นอยู่ติ มันเหลือเชื่อนะ เงือดอยู่น่ะ นี่กำลังสิเข้าไปห้องฉุกเฉิน 3 นี่เดี๋ยวนี้ถึงแล้ว
ตอนที่เดินเข้าไปหาหลวงปู่นี่ ผมเดินเข้าไปแล้วผมภาวนาในใจว่า สาธุ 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 ขอให้แม่ผมหายป่วย ขอให้แม่ผมหายป่วย โอ้โห
บ่น่าเชื่อนะ ถ้าปะโทรไปหาป๋ามา ป๋ามาก็ช็อกคือกัน บอกมาทุกคน บอกทุกคนแล้วช็อกว่า เอ้า มันบ่น่าเชื่อนะ
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แบบเหลือเชื่อเลยครับพี่น้องครับ เป็นข่าวดีที่แบบคาดไม่ถึงแล้วแม่ปู่เห็นบ่ พ้อแต่สิ่งที่ดีๆ อะ สิ่งที่บ่เชื่อต้องบ่เชื่อ ที่ว่าสำคัญนี่เห็นกับตานี่ว่า หมอจะได้โทรมานี่ เอา เมื่อวานนี่ ผมคิดว่าแม่สินอนอยู่โรงพยาบาลประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งบ่เด้
นี่แหละพี่น้อง เรื่องเหลือเชื่อเนาะ บ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อเด้พี่น้อง แนวหมู่นี้เนาะ บุญบารมีของหลวงปู่ลาวหลายตัว ลาวแผ่กระจาย ผู้ใดมาขอได้เบิดพี่น้อง หลวงปู่ศิลานี่ ลาวศักดิ์สิทธิ์อีหลี พระเกจิดังเมืองกาฬสินธุ์เลยล่ะ คนนับหน้าถือตานะครับ ขนาดลาวเสกปลากระป๋องนี่พี่น้อง แขวนคอหมานี่ หมามันดื้อนะ เขาเจ้ามาลอยยิงหมาลาวนี่ ลาวเขียนคาถาใส่กระป๋องปลากระป๋องอะแหมพี่น้อง แขวนคอหมา เพิ่นนั่นยิงหมาบ่เข้า ปืนบ่ออก เป็นจังได๋ ลาวดังมาแต่พุ้นล่ะพี่น้อง ลาวศักดิ์สิทธิ์อีหลีนะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ มื้อนี้ทางบอสโจก็ได้เอาลูกชายนะครับ น้องยูทูบนั่นล่ะ มาให้หลวงปู่ผูกแขนให้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งภาพ สุดยอดนะครับ โอ้ บุญบารมีหลายอีหลี น้องยูทูบนี่เนาะ ได้ไปเห็นฮอดหลวงปู่ แต่ผมก็บ่ทันได้พ้อหลวงปู่จักเทื่อ บ่ทันเห็นลาวเด้เดี๋ยวนี้ ได้ยินแต่ชื่อนะครับ น้องยูทูบมีบุญวาสนาหลายเนาะบักหล่าพุ้นนะ เอา ขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีแฮง เป็นผู้นำคนต่อไป เป็นผู้นำองค์กรต่อไป แทนพ่ออันตัวบัดนี้ น้องยูทูบบัด หน้าบ้านบอสโจพี่น้องเอ้ย คือกันคักเนาะ บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งหลวงปู่ เพิ่นท้วงน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิได้ผัว พ.ศ. 72 ว่าซั่น เดี๋ยวนี้ พ.ศ. เท่าไหร่ 68 เนาะ 68 69 70 71 72 อีก 4-5 ปีพี่น้อง น้องก็สิอายุประมาณ 22 23 นี่ล่ะ สิได้ผัวว่าซั่น <laughs> คือแม่นเลขสิออก 72 พี่น้อง สิใส่ซองอยู่ดอก 20 บาทเพิ่นว่าซั่น 20 นะพี่น้องเด้อ กับ 72 เด้อ อย่าลืมเด้อ เอามาเบิ่งภาพจักหน่อยครับ น้องหญิงสิว่าจังได๋ พ่อโจสิว่าจังได๋ เชิญครับ
ได้อยู่ดอก พ.ศ. 72 เอาผัว
สาธุ คืออยู่ในเนาะ น้องอุ๋งอิ๋ง มันก็โจสิบ่เหงาบ่เนาะ หลายลูกเอาผัว ครับ จะได้หาเงินค่าซองนี่เนาะ
มี 10 บาทแล้ว
เป็นจังได๋พี่น้อง หลวงปู่ทายว่าน้องอุ๋งอิ๋งประมาณปี 72 2572 สิได้ผัวว่าซั่น ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง สิแม่นความจริงบ่ <laughs> บอสโจปากบ่ออกเลยพี่น้อง ก็บ่แน่นะฮะ เรื่องหมู่นี้เนาะ ความฮักความมัก มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอา บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งถวายเสียงกับหลวงปู่นี่ เพิ่นสิร้องเพลงหยังพี่น้อง เสียงน้องมาแหมพี่น้อง มื้อนี้แหม เป็นตางึดบ่ ซุมื้อมื้อคืนยังร้องเพลงบ่ได้เลยนะ บ่ได้จักเพลงมื้อคืน มื้อนี้ร้องได้แหมพี่น้อง ม่วนจ้อย สิพาพี่น้องมาฟัง เอิ้นฮักนางเอกน้อยพี่น้อง ม่วนม่วน เอามาเบิ่งพี่น้อง เชิญครับ
ลำบ่ได้เอามือถือไมค์ใจน้องจนสั่น ลำบ่ได้เอามือถือไมค์ใจน้องจนสั่น สายลมเวิน เวินเวิน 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 หนาวสวัสดีทางผ่านบางที อ้ายบ่สิใจส่องมาหา วาสนาเฮาน้องน้องก็ส่ำนางเอกน้อย น้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่ เสียงก็พอส่ำนี้ หน้าก็พอส่ำนี้ ก็เลยหลงฮักนาง
เอื้อยร้องน้องเต้นพี่น้อง หลวงปู่ลาวก็พอใจแล้วยิ้มว่าซั่นนะครับ ก็ดีใจนำอีหล่านะฮะ เสียงอีหล่ามาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องพ่อๆแม่ทางศรีสะเกษเนาะ เล่นอยู่ศรีสะเกษมื้อแลง โอ้ มาบ้านเจ้าของมีเสียงได้บัดนี้ น้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ เอ้า ดีอกดีใจนำอีหล่านะฮะ เสียงมา ไข้ก็เซาไข้แล้ว บอสโจว่า บ่มีหยัง เหลือแต่ต่อมทอนซิลอักเสบหน่อยหนึ่งนะฮะ พอระคายเคืองหน่อยเดียวนะครับ บ่เป็นหยังนะ บ่มีปัญหาหลาย แต่ว่าก็อาจจะร้องบ่ได้หลายเพลงนะฮะ ก็ติดตามเด้อมื้อแลงพี่น้อง ทางศรีสะเกษเนาะ น้องสิร้องได้จักเพลงนะครับ บัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นอยากอุ้มน้องยูทูบนะฮะ แต่ว่าน้องยังอ่อนยังน้อยอยู่ เลยบ่กล้าอุ้ม บอสโจก็เลยเดให้ เอ้า โอ้ย บ่ น้องน้อยอยู่อุ้มยาก เป็นจั่งใดสิพาพี่น้องมาเบิ่งเหตุการณ์จักหน่อย เอาเชิญครับ
ไปน้องคิดเลย แค่ถามพ่อยังอุ้มน้อง แดดบ่ แดดส่องหน้าบ่
ขวัญมา อยู่ หายไวๆ ลูก แข็งแรง ดี เก่งที่สุดแล้วนะ แล้ว หาย
นี่ หลวงปู่เสือเป่าหัวให้แล้ว
น้องอุ๋งอิ๋งแล่นนำปู่เสือเนาะ ย้านปู่เสือกลับก่อนนะครับ เพิ่นอยากให้ปู่เสือผูกแขนให้ พอดีปู่เสือก็ให้พ่อโจเนาะเป็นคนผูก แต่ว่าปู่เสือเป็นคนจุ่มมนต์เป่าหัวให้ อีหล่าเก่งแล้วว่าซั่น ปู่เสือว่า เดี๋ยวก็หาย อีหล่าเก่งอยู่แล้วว่าซั่น ปู่เสือก็เป่าหัวให้ โอ้ย อยู่ดีมีแฮงอีหล่า ก็ปีหนึ่งก็ไข้ทีหนึ่งแหละคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมนั่งอยู่บ้านซื่อๆ ก็ไข้เด้อ เดี๋ยวนี้ก็ยังว่า นี่น้องแฮงไปตากหมอกเดินทางไกลนะครับ บ่ได้พักผ่อนซะล่ะ เทิงอายเทิงควัน ไปนำงานคนหลายๆ จังซี้เนาะพี่น้อง จักสิติดเชื้อนำผู้ใดแน่แม่นบ่ ต่อไปนี้ต้องรักษาตนรักษาตัวให้ดีนะครับ พักผ่อนอันดับหนึ่งเลยพี่น้อง อีหล่านี่อยากให้แต่ร้องโชว์จบแล้วก็ไปพักผ่อนโลด ให้พวกพี่ๆ ให้พวกพ่อๆ แม่ๆ เพิ่นลำไปโลดเนาะ ให้อีหล่าไปพักผ่อนเลยบาดนี้ ต่อไปมันจั่งสิบ่เกิดปัญหาแนวนี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้อีหล่าหายเป็นปกตินะครับ พ่อแม่เอฟซีเพิ่นให้กำลังอกกำลังใจเบิด แม่นบ่ร้องเพลงเพิ่นเห็นหน้าซื่อเพิ่นก็พอใจ เห็นบ่มื้อคืนนี่นะฮะ เอามื้อนี้ทางศรีสะเกษเด้อ อีหล่าสิไปเล่นอยู่นั่นเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปให้กำลังอกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับ ค่ำคืนนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ จากพ่อใหญ่นิยม JO1 จั่งใดก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอ้ย ก็เป็นช่องน้อยๆ นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็ถามมาเด้ พ่อใหญ่เจ้าคือบ่เอาหน้าเจ้าออกว่าซั่น เอาแต่เสียงก่อนช่วงนี้ อันสิเว้าให้ฟังตรงๆ หมอเขาทำฟันให้บ่ทันได้แล้วพี่น้อง แข้วหลุด <laughs> นะฮะ เอา มื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ